ตึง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  โอเคครับสวัสดีครับอยู่กับผมพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับโอ้ มาแล้วครับตาน้อย175ใครไม่รู้จักเชยครับผม <laughs> ไม่ได้เจอกันเกือบเป็นปีครับกับตาน้อยนี่เพิ่งได้เจอกันวันนี้แหละ โอ้ยไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยครับเนี่ยมีทักทายครับ วันนี้ตาน้อยมาถึงครับได้มาลงกับเจ้ายักษ์ใหญ่เลยครับ มาวิ่งกับเจ้ายักษ์เขียวเลย โอ้เดี๋ยวเอาของมาฝากตาน้อยนะครับเห็นแกว่า อยากกินนม โอ้ต้มหมอผีครับ เดี๋ยวต้อง เอาให้
โอ้
เบิร์บสักหน่อย
ขอบคุณครับขอให้ร่ำรวยพระควยหอม
<laughs> เฮ้ยรองเท้าจะตกแล้วเนี่ย
มันไม่กล้ากระโดดลงหรอกไม่กล้าที่จะของหรอก
<laughs> เดี๋ยวไปหาตาน้อยก่อน
เฮ้ยของเท่แล้ว
หมดบังเทแล้ว อิหยังวะ ตาน้อยจะขึ้นมาข้างบนแล้ว ตาน้อย175มาถึงได้วิ่งกับเจ้ายักษ์เขียวเลยครับ นี่ เขาให้มันลุยกับเจ้ายักษ์เขียวก่อนเลย โอ้มา ครับมาครับ รับหน้าที่ขับโดยปลาสุนคือเก่าพี่น้อง ช่วยโย โอ้ย ตา โอ้สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับโอ้ แหม
กินนมก่อนกินนมก่อน
กินขนมก่อนขอบคุณครับ โอ้
นนมาเที่ยว
น่า น่า
นติดมาเที่ยว
ฮะ รู้อาจเราเป็นจากตราเที่ยวเราลาขอบคุณเลย
อ๋อ
ทุกความ
ลุงสวยครับลุงสวย ไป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 เดี๋ยวค่อยคุยกัน เพิ่งได้เจอกันครับไม่ได้เจอกันตั้งนานแล้วเนี่ย เจอลุงสวยแล้วครับ ทักทายลุงสวยหน่อย ไปนู่นละไปนู่นละ
อุตส่าห์ไปพามาแล้วเนี่ย
โอ้ไม่เห็นอีกสวัสดีครับ ลุงสวย หาเสียงหน่อยช่วงนี้ <laughs>
โอ้ด้วยนะว่า
เดี๋ยวแม็กซ์จวดครับ อ่ะ เนาะความจะโทษซับยังไม่อาบลึดนี่ เต็มแล้ว เอ้าเตะปากบอลได้ยังไงรถอยู่เนี่ย
หมดแล้ว อนุจำโยได้กี่เต้ อนุจำไอ้พี่กับบ้านจำโยได้กี่พี่โยได้กี่
โย่
นี่พายาเลย
โอ้นี่ชนะครับเนี่ยดาวจะเล่น
ระเบิดมาจะโต
เอา ใส่ดินแล้วหมดที่เท ใส่ดินแล้วหมดที่เท
มาที่เท
งานเข้าแต่น้อยแล้วครับ
โอ้
นี่ครับไม่ได้เจอกันตั้งเกือบเป็นปีแล้วเนี่ย
เกือบปีให้กับ
เนาะเกือบปีเนาะ
ดูตรงกลางครับ
<laughs> ดูดนมกล่อง น้องสวยก็ตั้งแต่กลับไปพร้อม ตาน้อยก็ ไปหาเงียบมิดซีรีเลย
ดูเด้อบานบาทบานนี่มาเที่ยว
มานำเที่ยว
โอ้ บานก๋วยเตี๋ยวมาจานต้องบายที่หรอย โอ้
โอ้วันนี้หนาวหนาวมากเลย
บ้านเราจะละ บ้านเราจะละ
บ้านพอแต่บ้าน พอแต่สนอมไหม
ติดเลี้ยงเอาข้างในติดเลี้ยง
บาท เยอะเจอดินเหนียวแล้วไม่ว่างเลย
พรุ่งนี้มีธุระครับงาน
<laughs> เจอดินเหนียว ค่ำแล้วยังดบครับตม เพราะว่ากลางคืนไม่หลับไม่นอนครับเจ้านี้ปั่นสล็อตอย่างเดียว
เอ๊ะจอดไข่จะไข่จอดรถ
ขอบคุณครับสำหรับM150ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการ
<laughs> โอ้ย
ได้ไงเนี่ย
เทตรงนี้แหละตาน้อย เดี๋ยวหาที่เทตาน้อยก่อน ใส่ดินแล้วไม่มีที่เท <laughs> เทตรงไหนวะ แม็กแม็ก แม็ก แม็กให้ตาเทไหนนี่ เทตรงนี้ก็ได้นี่ โอ้ลิกลิกลิก เออ เอกเอกเอก มาเลยมาเลยปากบอครับ เอกเอก มาเลยมาเลย พอเทรถ มาถึงได้งานปากบ่อเลยวะ โอ้ ยังไม่ได้ถามข่าวถามคราวลุงสวยเลย <laughs> บัตรเราจะนั่งตา
บ้านเราดอกตัน
โอ้ได้ประมาณ10 ตันครับข้าว กายน้องรู้ไหมบ่
หนู ไม่โคอะไรสุด
อ๋อก็เลยมูแนมุน
รังอะไรไปผัดยา
อันนี้สั่งตรงมาจากสุรินทร์ครับ2 คัน <laughs> สั่งโดยตรงเลย2 คัน อ๋อ ตาแต่เคลียตัวน้องแซ่ <laughs> โอ้ยหนาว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  ตั้งแต่เช้ายันค่ำอากาศยังเหมือนเดิมครับ เย็นจ้อยๆเลยว่ะ เจ้ายักษ์ใหญ่ก็ พรุ่งนี้น่าจะวิ่งอยู่นี่แหละครับ4 คัน เลิกงานแล้ววันนี้แค่นี้แหละ วิ่งกันแค่นี้แหละครับ พรุ่งนี้น่าจะได้กินหมูนะพรุ่งนี้นะ เพราะว่าเห็นเขาว่าเทแถวนี้แหละ
รนดูร่องน้ำที่ร่องน้ำ
รนหมูเนี่ย
ไหนร่องน้ำไหน เอาดินสระนู่นไม่ใช่นี่ ไม่เอาดินนู่น
นี่เลย ฮะ
เขา
อันนี้ใครหน้า อนุรักษ์600เจ้าตลิก6
ก็ไอ้ท่าดีพอ
เอาเตรียมไม้แซะไว้เลยบ่อนั่นอ่ะ
เนี่ยก็ประทายเขาดิเขาไอ้เขาดิเขา
เออ
เอาที่เขาวิ่งยังไงได้ขนาดไม่โคตากมาเมงเต็มกุกี้ยกขึ้นมาเหลือขึ้นหนึ่ง
เออ
แล้วถึงหน้าบ้าน
<laughs> มีแต่คิดมันเปียกทั้งนู้นอ่ะ
แจ้มาเกิดโยตรานุไอ้แจ้วางได้ไอ้แจ้อยู่
อ๋อเจ้ายักษ์กำลังจะขึ้นมาครับ บ่อนี้ มาร์คไฟครับมาขุด พอดีเมื่อเช้าเสียศูนย์เอา เจ้ายักษ์เขียวมาทำงานชั่วโมงครับ ทำงานชั่วโมงเขาเอาแค่ไม่กี่ชั่วโมงเองครับทำแค่แนวขอบสระมั้ง แล้วก็ตรงกลางเอาดินออกหมดเลยครับ โอ้ยจะทำทางให้มันดีหรือทำให้มันพังเนี่ย ทำให้มันดีหรือทำให้มันพัง โอ้ โอ้โอ้โอ้เด้อเดียงดังครับ ดันดันเลย เคลียร์ไปเคลียร์มาไม่เรียบสักที โอ้ลูกกี้ยังใหญ่เลยครับ โอ้ กะจะเรียบอยู่แล้วเชียว ไปจกให้เป็นหลุมอีก จะเรียบไปเนี่ย <laughs> ตะสุน สุนเอ้ย ทำทางให้หกล้อครับ <laughs> โอ้ยเหยียบกองหินเขา สวิงปลานี่แล้วนะ หมอบเลยครับ ไงเมื่อกี้อีก โอ้แกจอดได้บูมากเลย แกไม่หงายเมื่อกี้เลยครับปลายอาร์มไม่ถึงดินเลย จอดรถจอดในสร้างรถเจ้าดอก โอ้ สงสัยจะไม่ขับแล้วครับมาร์คไฟดูจากสภาพแล้ว <laughs> ได้ขับไอ้ยักษ์เขียวแล้วลืมมาร์คไฟแน่ๆ
จับสูงแรงดีเหลือเกิน
นี่แหละครับเขาบอกว่าพังรถศูนย์อะไรก็พัง
มันจะขยันพังปานนั้นบ่
มันจะเกินคนอยู่บ่ <laughs> ศูนย์บอกตั้งผมเยอะ ผมก็เลยซื้อรถได้แค่นี้แหละ
อะไรกล้าซื้อก็กล้าซ่อม
<laughs> ขนาดไปซื้อบุงกียังได้แมคโครเลยใช่ไหม
ใช้งาน ดูอะไร
ซื้อไอ้200มาอุ้ยรุ่น8แล้ว มันยังรุ่นใหม่กว่าบางเจ้าเขายังใช้เก่ากว่านี้เลยเนาะ
เอเย็นจนตกปิดเออะ
<laughs> ให้มันเย็นและดีแล้ว
แม่ ไอตอนขุดบ่อรุ่น สั้นไปเอาเอมาโผล่นี่
ทำไมเอ็มมันโผล่นี่
ไม่รู้มันโผล่ช่องนี่ช่องใส่ตัวมันไม่เย็น ได้เลยกูขับคันไหนเอไม่เย็นไอ้คันนั้นแหละสวัสดีครับ
เอ้า
โอ้
ยังไงนี่ยังไม่ได้คุยกันเลยบ่
ยัง
โอ้ย
ก็นั่นไง
<laughs>
จวดเลย
มาจวดเลยครับ โอ้ เดินมา
สวัสดีครับ
นี่เห็นไหมแสดงว่าผมเจอตาน้อยกับลุงสวยก่อนตาสุนอีก
กด คุยกันเลยมาจวดเลย
เห็นไหมแสดงว่ามาถึงมาจวดอย่างเดียวเลยครับ
มาทีมนี้ไม่ต้องอะไรร้องรำทำเพลง
ไม่ต้องไหว้ครูเยอะ
ห่วงตูดอ่ะ ก็แล้ว
โดนตรงไหนวะ
ป่าโอ้ยขี้ได้ ป่าขึ้น
อ้าวไปทำตูดเขาลายแล้วโอ้
เร็ว
เอ๊ะป้าตราวะ
กันเช็ดตูดทุกวันหนอ
ตั้งกระปุกนะเว้ยกระปังกระบ้านนอกเนาะ
ก็ไอ้โจทย์ตั้งตรงกลางอะทำไมมันนี่วะ
นี่ใส่ดินมันกระเด็นโดน
นี่ถ้าเป็นไอ้คริสนี่โดนด่าชิบหายแล้ว
นี่อะไรขึ้นกลับมาด่าแน่นอน
ไอ้คริสกลับมาเองด่าคืนเลย
เพราะว่าตอนที่เราขุดมามันสูงเกินไง
รู้ขับอยู่คนเดียวอ่ะ
เฮ้ยเอาน้ำมาล้างไอ้ครับ
ไม่รู้
ทำลายหลักฐาน
เฮ้ยเอาน้ำมาล้าง ก็เอาน้ำมาล้างเลย
แม่ครับนี่เนี่ยเอาไปบ้านด้วย
มีความผิดแล้วครับใช้ลูกชายไปเอาน้ำมาล้างตูดแล้ว
โอ้ เสียอนุจอ
มารู้ลูกปอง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 
ไอ้ก็เอาน้ำมาล้าง
เออเอาน้ำมาล้างเร็วเดี๋ยวคริสเห็นเร็ว
ล้างเช็ดไอ้ตรงไอ้กระบอกบูมามันด้วย
เออ
น้ำมันเนี่ย
เออเร็วเร็วเดี๋ยวคริสเห็นเดี๋ยวคริสด่า
นี่ โอ้ตอนนี้ดูแล้วโม่ไว้ไปปวด
เร็วเร็วเดี๋ยวคริสด่าเร็ว
ไอ้วิ่งรถไป เองเข้าทางตรังเลย
อาเครียดใจก็โตจูดสั่งไหนนะพวกไม่กรอมจูดมันเลยแก จูดตะเกียบมันเลยกี่
สุนรอตูดลายแล้วครับไอ้ยักษ์
จุดไร
เป็นบึกเลย
เอออันจะแวะได้ท่านแยกไปค่อยเจบ้านน้องตื้อมา
เอาแล้วครับเอาแล้ว เฮ้ยเร็วๆเดี๋ยวคลิปเห็นในคลิปก่อนเอง
ตาย
ตายเลยครับ งานนี้
นี่หลักฐานเป็นโทรศัพท์เหรอจะมือจะอัพคลิปปั๊บโทรมาเลย
เออได้ทำมัดมัดกระเดาโอย
ที่โปรแกรม
ฮะ
2,500
มัดเดาไปจะยืดเทศ มันดับโลเนาะ
บาทิวโร บาทิว
ล้างเร็วๆเดี๋ยวคลิปเห็นในคลิปก่อนเนอะ
เกียรติเนอ
จับเราขโมย
ล้างให้แล้วเนอะเองบอกงี้
ใจก็
เองบอกมันว่าล้างให้แล้วเนอะ
ส้มกิดเนอ
270เด้อพร้อมดัน บาทแยกราคานั่นก็ได้
เงินพักเลย
บาท
บาท
เช็ดเช็ดเช็ดครับ
ง่ายเหรอ
มันไม่ช่างอยู่50ไหน
โอ้ย
ปีรวยเจ็ด
ในรถล้มเมื่อวานนะ
โกรเลย
ว้า
ใช่ละคุย
ยับ
ดักโชว์มีกาบอยนะเรีย
นี่จะบอยจน
รถกิโลตามลูก
อ่ะโอเคครับเดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าแล้วกันแล้ว คลิปนี้
อันนี้มาเทนี่ส้มปีโรยเนอะนี่
ฝากไว้เพียงเท่านี้แหละ
เที่ยวนี่
นี่ผมนานี่
สำหรับคลิปหน้าสวัสดีครับ
ลุงลง
ฮะ